โอ้ยตายแล้ว เมื่อกี้ใครบอกเนี่ยแผ่นดินไหวโยเย่โยเย่เลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ โอ้ย โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแผ่นดินไหวป่ะ โอ้ย เห็นอะไรโยกไหม เห็นสายไฟโยกไหมไม่ใช่ลมนะ ไม่ใช่ลมนะ ไม่ใช่ลมนะนั่นแผ่นดินไหวนะ คนอยู่ในตึกรู้หรือเปล่าเนี่ยอุ้ย อุ้ย นี่ขนาดหาข้าวกินแท้ๆเนี่ย
ตอนนี้หนูว่าหนูเป็นวิน
เนี่ย ก็ยังจะเติบเป็นไงบ้างบอกหน่อยอุ้ย เนี่ยคนอยู่เยอะมากเลยเนี่ยอุ้ย อุ้ย อยู่เยอะเลยเนี่ย เนี่ยตอนนี้อยู่ใกล้กับตึกช่องเก้าเนี่ยโอ้ย โอ้ย